สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับเมย์แล้วค่ะวันนี้นะคะเมย์มีรถครอบครัวนะคะเป็นรถ SUV นะคะมาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูเลยวันนี้นะคะเป็น Mitsubishi New Pajero 2.4 GT นะคะเป็นตัวพรีเมียม ปี 2019 นะคะวันนี้ให้ราคาโปรโมชั่นเลยค่ะ 779,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวรถและภายในจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปชมกับเมย์ในคลิปได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะบอดี้รถจะเป็นสีขาวนะคะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะคะกระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมตัดด้วยกระจังรังผึ้งสีดำนะคะอย่างที่เห็นในคลิปเลยส่วนตัวเซ็นเซอร์นะคะซ้าย2จุดขวา2จุดและตรงกลางกระจังอีก2จุดนะคะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดเช่นกันนะคะส่วนคันนี้ค่ะไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะของเขาจะมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมาให้นะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นระบบฉีดน้ำนะคะฉีดไฟหน้านั่นเองนะคะให้กับ ทำความสะอาดกับดวงไฟหน้านะคะในส่วนของล้อค่ะคันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานค่ะเป็นล้ออัลลอยขอบ18นะคะปียางค่ะเป็นปียาง 2023 นะคะตัวยางยังใหม่ๆเลยนะคะเป็นดอกยางแน่นๆอย่างนี้อย่างที่เห็นลูกค้าเห็นในคลิปเลยค่ะส่วนตรงหูกระจกนะคะของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำนะคะมีไฟเลี้ยวให้ตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะคะแล้วก็มีสัญญาณนะคะเตือน มุมอับให้นะคะทั้งสองข้างเช่นกันค่ะส่วนมือจับเปิดนะคะจะเป็นโครเมียมทั้ง4บานเลยค่ะส่วนกุญแจนะคะจะเป็นมาในแบบ smart key เรียบร้อยแล้วนะคะเพียงเรายืนใกล้ๆตัวรถนะคะสามารถกดปุ่มสีดำนะคะปลดล็อกและเปิดล็อกได้โดยอัตโนมัติได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะเริ่มจากประตูฝั่งคนขับค่ะเรามีตัวออโต้กระจกให้ทั้ง4บานนะคะตัว central lock นะคะมีมาให้นะคะทำให้การใช้งานง่ายๆเลยนะคะฝั่งคนขับค่ะในส่วนของเบาะค่ะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันเลยเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้อีกด้วยนะคะส่วนปุ่มสตาร์ทนะคะก็จะได้มาเป็นตัว Push Start Start Stop Energy เรียบร้อยแล้วนะคะมีการลื่นกันถลายกันสะบัดให้เรียบร้อยนะคะมีโหมดต่างๆให้ลูกค้าได้เลือกเล่นค่ะส่วนพวงมาลัยค่ะมีเป็นพวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีแอร์แบ็กบนพวงมาลัยให้1จุดนะคะส่วนเรือนไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 129,087 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ Paddle Shift มีมาให้นะคะปรับ speed นะคะลดเกียร์สับเกียร์บนพวงมาลัยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของจอนะคะจะเป็นจอระบบสัมผัสเรียบร้อยแล้วนะคะแอร์นะคะเป็นระบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ ส่วนคอนโซลนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างก็จะมีแอร์แบ็กให้ 1 จุดนะคะ เป็นคอนโซลสีดำสะอาดสะอาดอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดิมค่ะ ภายในสะอาดมากๆเลยนะคะ รถบ้านเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ส่วนผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีแอร์ราวมาให้ค่ะ ตัวแอร์นะคะ เป็นระบบปรับแอร์ออโต้อยู่บนเพดานอย่างที่เห็นเลยค่ะ ได้เป็นจอนะคะ เป็นจอเดิมจากโรงงานนะคะ ติดรถมาเลยนะคะ ภายในสวยสะอาดแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ราคาพิเศษเองค่ะ 779,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวยางค่ะได้ยางใหม่ๆแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ปี 2023 ในส่วนของไฟท้ายค่ะ จะเป็นไฟท้าย LED รูปทรงเป็นไม้เท้านะคะ ในส่วนของข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกนะคะ 6 จุดด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือเซ็นเซอร์รอบคันเลย ส่วนฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ คันนี้เหมาะเป็นรถอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ เบาะแถวที่ 3 นะคะ สามารถพับเก็บ เพื่อวางสัมภาระหรือของอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ชมคลิปวิดีโอแล้วอยากชมรถทดลองขับ ก็สามารถติดต่อกับเมย์ได้เลยนะคะยางอะไหล่เครื่องมือมีให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอดี้รถเป็นสีขาว ช่องทางการติดต่อนะคะ ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดค่ะ ชมรถทดลองขับได้ทุกวันนะคะกับเมย์ค่ะ หรือจะจองออนไลน์นะคะ ผ่านบัญชีบริษัทนะคะ ชมคลิปแล้วชอบนะคะ สามารถจองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะคะไฟแนนซ์ฝากเซ็นได้ทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชม รถสวยที่เข้ามาใหม่ๆ ในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเมย์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ และฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อเป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ หรือสายด่วนได้ที่ 0803232539 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากไว้เป็นพิจารณานะคะ เผื่อลูกค้าได้สนใจนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2019 กันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ